เพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพพลานามัยของประชาชน เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2568 สำนักงานพระคลังข้างที่ ร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและภาคี จัดออกหน่วยเคลื่อนที่แพทย์พระราชทาน ณ วัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร มีพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป เข้ารับบริการด้านทันตกรรม และทันตสุขศึกษา จำนวน 250 ราย ช่วยลดระยะเวลาการรอคอยการรักษา และรับบริการอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกัน วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ณ เรือนจำกลางบางขวาง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้อำนวยการพระคลังข้างที่ พร้อมด้วยนายเกษมวัฒนชัย องคมนตรี และประธานกรรมการโครงการ ตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจ พร้อมมอบฟันเทียมพระราชทานให้แก่ผู้ต้องขังจำนวน 74 ราย ชุดทันตกรรมป้องกันให้แก่อธิบดีกรมราชทัณฑ์จำนวน 500 ชุด และให้บริการด้านทันตกรรมแก่ผู้ต้องขังจำนวน 426 ราย วันที่ 30-31 กรกฎาคม 2568 ร่วมกับแพทย์อาสาคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล สมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทย และหน่วยงานภาคี ออกหน่วยเคลื่อนที่แพทย์พระราชทาน ณ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ และเรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยนายอำพล กิติอำพล องคมนตรี และรองประธานกรรมการโครงการ ตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจ มีผู้เข้ารับบริการผ่าตัดรักษาโรคตาจำนวน 276 ราย รักษาโรคผิวหนังจำนวน 228 ราย ด้านทันตกรรมและทันตสุขศึกษาจำนวน 548 ราย
รู้สึกดีใจอยู่ นายหลวงรัชกาลที่ 10มา ให้ผู้เฒ่าเฮ็ดตาแนวนี้จะมันดีใจหลาย ให้เห็นหุ่งดีๆแหน่เด้อนายหลวงเอ้ย
ขอพระองค์สุขภาพแข็งแรง ก็รักดูแลประชาชนตลอดไปนี่ล่ะค่ะ
ก็มาดูแลตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
สุขสันต์วันท่านยังห่วงใย ขอให้ท่านอายุ แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะ
ขอขอบพระคุณองค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวร10นะขอบคุณมากที่ท่านประทานให้ประชาชนทุกท่าน มีอยู่ดีกินดีแล้วก็ตาสว่าง
สานพลังสร้างสุข ราษฎร